ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่วัดสารพัดนึกครับ เดี๋ยวเขาไปไหว้พระกันเลยครับ ครับ อันนี้ก็เป็นที่บูชา ธูปเทียนเพื่อสักการะนะครับ ทำบุญกันนะครับ ครับ นี่ก็ตักบาตรวันเกิดนะครับ ครับ ครับ มี พระพุทธรูปปางต่างๆนะครับ สมเด็จพระพุทธศรีมงคลครับ เสด็จปู่พญานาค ราชมุจลินนะครับ ครับท้าวเวสสุวรรณนะครับ ครับเดี๋ยวเข้าไป พระบรมธาตุเจดีย์ศรีเกศรนะครับ ครับ คำนมัสการพระบรมเจดีย์ พระบรมธาตุเจดีย์ศรีเกศรนะครับ สาธุ ภันเต อะหัง อิมามิง สารพัดนิการาเม ปะระมะสารีริกธาตุ เจวะพุทธเกสรสาระ พุทธัญจะสิริสา นะมามิ อิมินา อานิสังเสนะ อะหัง สุขิโต โหมิ นิทุกโข สัพพทา พุทธสัง มังคลัง โลเกติ สาธุ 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 ครับ ศิลาจารึกวัดสารพัดนึกครับ จารึกอักษรไทยจำนวนสี่บรรทัดครับ ความว่าพระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นสัมประสิทธิ์ครับ สร้างอารามนามสารพัดนึก วันที่ 13 กรกฎาคม จุลศักราช 1516 นะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ